สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเรื่องที่น้องๆขอมากันเยอะนะครับ เรื่อง ผีตัวขาดเทเคะเทเคะ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวจะพาทำนี่ก่อน ทำให้คน เหลือแต่หัว ให้เหมือนผีกระสือนะ <laughs> ตอนแรกนะครับ เราพรมเขียวมาก่อน พรมเขียว โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปนั่ง พอนั่งลงแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ย่อพรม ให้เล็กลง เอาเล็กลงมากๆเลย ปึ๊บ เสร็จแล้ว บินขึ้นมาก่อน เล็กจนมองไม่เห็นเลยฮะ <laughs> เสร็จแล้วเราไปตรงที่ กดไปตรงที่เครื่องประดับศีรษะนะ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วก็กดขยายตรงนี้ กดคูณ5เลย จะได้ไว แล้วกดขยายเลย นะไปดูใกล้ๆกัน นะจะได้เห็นชัดๆ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ ผีกระสือเหลือแต่หัว ทำไมผมมันสั่นดิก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 อย่างนั้น <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปทำผีตัวขาดเทเคเทเค เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค กลับมาโตเหมือนเดิมแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไป เรียกเพื่อนก่อน ไปหาเพื่อน ใช้สัก2คนนะ คนไหนก็ได้ อ๋อ ตรงนี้เป็นชั้นเรียนของเรา เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะ ลืม กดให้หยุด ทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ จำลองวางรางรถไฟนะ เดี๋ยวนะ เอาอะไรวะ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่ รางรถไฟเล็กๆก็พอ แค่จำลอง หมุน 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 ขยายออก ขยายออก รางเล็กๆนะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนสีรางรถไฟ เสร็จแล้วก็ copy มาอันนึงโอเค พลิก พลิกพลิก พลิก พลิกพลิกพลิก เอา ทำไมไปพลิกอันเดิมวะ โอเคอย่างนี้แหละ ทำไมมันเป็นสีขาวรางรถไฟอีกฝั่งนึง โอเค ใส่สีให้เหมือนกันหน่อย ขยายขึ้นสูงสักหน่อย โอเคทีนี้หาจุด ไหนวะ จุดที่จะวางขา เสร็จแล้วเราก็วางพรมลงไปนะครับ พรมไว้ตรงนี้ ขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเอาตัวอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็วางพรมอีกอันข้างล่างแล้วก็เรียกเพื่อนมา มานี่ มานี่ นั่ง ขึ้นไปนั่งสิ โอเค แล้วเราก็กดให้เพื่อนหยุด อยู่กับที่ อย่าไปไหนเด้อ ตรงนี้ขานะเอาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เป็นขา เอาตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็จัดท่าทางให้มัน เดี๋ยวท่านี้เป็นขา ขาจะอยู่ฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็ กด ที่ พรมนะครับ แล้วก็หมุนหามุม มันใช่ท่านี้หรือเปล่าทำไมมันเห็นแขน หรือว่าไม่ใช่วะ งั้นเดี๋ยวจะลองหาท่าใหม่ก่อน ท่านี้ได้ไหม เอ๊ะท่านี้หรือเปล่า นะ แต่พี่ทำตัวพี่ทำท่านี้นะ เดี๋ยวลองเอาตัวก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ กดลบตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอาช่องนี้ แล้วก็หมุน หมุนนะ เดี๋ยว หมุนมาอย่างนี้ ท่านี้สิถึงจะถูก ก็เอียงขึ้น แล้วก็ลงไป เอียงขึ้น เดี๋ยวหมุน ผมมันติดบั๊กอะไรรำคาญตาจังเลย ทีนี้เราจะได้ขาแล้วนะครับได้ช่วงขา ที่ขาด เอาผมลงไปข้างล่างอีกสักหน่อย ไม่ให้มันผมโผล่ เสร็จแล้วเราก็ขยับตัวคนเอา ได้ยัง จัดยากนิดนึง ได้ยังเอ่ยน่าจะได้แล้วมั้ง เอ๊ะขยับตัวมาขาดใกล้ๆกันดีกว่า ขยับตัวมาหน่อย ทีนี้เราจะทำตัวนะครับ เราก็จัดท่าให้ตัวนี้คนนี้ เอาท่าเหมือนกันนี่แหละ เอาไว้ช่วงไหนเนี่ย โอเค หลับตาลงไปอย่าลืมตา ฮึบ เสร็จแล้วเราก็พลิกหามุมมันเหมือนเดิมครับ หมุน ลงมานี่เฮ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า แล้วเราก็ หมุนมาทางนี้ แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนจะจัดวางอยู่ให้อยู่ในท่าทางแบบไหน เดี๋ยวผมจะจัดวางให้อยู่ท่านี้ แล้วก็เราเอาพรมลงไปข้างล่างก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาคนขึ้นมา ช้าจังเลย ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอ้าคนทำไมลงล่างนะกดขึ้นบนทำไมลงล่าง มันต้องกดล่างเลยถึงขึ้นบน กดล่างก่อนก็ได้เอา กดนี้ขึ้นไปอยู่สูงกว่าพรมเลย เมื่อสูงกว่าพรมแล้วเราก็มากดพรมดีกว่ากดง่ายกว่า ได้ยังโอเคน่าจะได้แล้วนะ เราก็ทีนี้เราได้คนตัวขาดแล้วเราเหลืออย่างอะไรบ้างเราเหลือเลือดใช่เราเหลือเลือด ต้นไม้อยู่ไหนเอ่ย ต้นไม้มา หลายคนก็ คงทำเป็นอยู่แล้วต้นไม้เลื่อนนะ <laughs> ใส่เลือดลงไป น่ากลัวจังเลยเลือด ไหลเป็นทางยาว น่ากลัว <laughs> เดี๋ยวก๊อปปี้ไปใส่เลือด ตรงนั้นอีกด้วย โอเค เราได้คนตัวขาดแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ น่ากลัว สยองตรงเลือดนี่แหละ ทีนี้ เราจะมาทำแบบ เทเคะเทเคะ เป็นผี ที่วิ่งไปตามถนนนะครับ ก่อนอื่น เราใช้ตัวเรานี่แหละ ไปหาตัวผู้ชายก่อน กลับบ้าน ทีนี้เราก็จะใช้พรมเหมือนเดิม พรมเขียว ของหากินของพี่เลยพรมเขียวเนี่ย ขาดพรมเขียวไปนี่ตายเลยพี่เนี่ย <laughs> จัดท่าทางให้กัน เลือกดูว่าอยากได้ท่าไหน สมมติจะเอาท่านี้นะครับโอ้ยรำคาญมากเลยไอ้ผมอะ สะบัดไปสะบัดมาอยู่เนี่ย <laughs> มันติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทีนี้เอาเราตัวผู้ชายมา วิธีนี้จะต้องใช้แอปนะครับตัดต่อต้องบอกไว้ก่อน มันไม่สามารถ มัน ไม่รู้อะตอนนี้ผมยังไม่สามารถ ทำให้มันตัวขาดแล้วก็เดินได้ในเกมได้ เลยต้องใช้เครื่องตัดต่อ ทีนี้ ขยับขึ้นมาสักหน่อย โอเค ผมก็ ใส่สีเขียวลงไป ตรงนู้นก็ วางฉากเขียว ไหน กดตรงนี้ ใส่สีเขียว ขยาย ขยับมาหน่อย ไม่ต้องกินมือมาก โอเค แล้วก็ใส่ฝั่งนี้อีก ก็เปรี้ยวเลย ขี้เกียจเปลี่ยนสีทีหลัง แล้วก็ขยับเข้ามา ขยายหน่อย ไม่ใช่ขยายทางนี้ ขยายทางนี้ เราใส่ประมาณครึ่งตัว ไม่พยายามเก็บรายละเอียดไม่ต้องให้เห็นหัวเข่า วิ่งช้าๆหน่อยสิ จะได้เหมือนคาน โอเค พอเราเก็บรายละเอียดได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ถ่ายเลยทีนี้ โอเค ทีนี้ถ่ายไว้ พอถ่ายไว้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ ทำเหมือนตอนที่ สอนทำรถมอเตอร์ไซค์วิ่งอ่ะ คือไปวิ่ง ไปเดินตามทางที่เราจะเอาตัวละครเราไปคานนะ ต้อง อ้าวกดผิด ต้องปรับมุมสักหน่อย ลงมาที่พื้น ปรับให้เดินปกติอะไม่ต้องให้วิ่ง แล้วก็ ให้วิ่งช้าหน่อยจะเร็วจะช้าตามใจเลยครับ แล้วก็ปิดมองเห็นตัวละคร กดเอาเมนูออก แล้วก็ค่อยๆเดินไปเดินไป เดี๋ยวเราเอาตัวละครเรามาคานในนี้ โอเคพอแล้ว ทีนี้เราก็จะเข้าไปที่แอป KineMaster นะครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ที่แอป KineMaster นะครับผม เราก็เข้าไป เอาวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้มานะ เอาฉากนี้มาเลย ช่วงไหน ช่วงนี้ช่วงเริ่มใช่ไหม แล้วก็ ค่อยๆเลื่อน เลื่อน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  ช้าจัง เลื่อนมือก็ได้ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ซูมเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาวิดีโอที่เราทำฉากเขียวเทเคะเทเคะมานะครับ ที่คานนะ เดี๋ยวรอแป๊บ ต้องเอาช่วงที่ปิดเมนู อ้าวแสดงว่าลืมปิดเมนูนะเนี่ย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาช่วงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเวลาที่ทำกันเดี๋ยวค่อยไปปิดเมนูนะครับเดี๋ยวทำแบบมีเมนูให้ดูเลย เดี๋ยวตัดเดี๋ยวครอบตัดเอา มันจะได้หรือเปล่าเวลาที่เอามือตัดมือละ เห็นเมนูนี้หน่อยไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดลงมา โอเค ขยายหน่อย ตามแต่เลยว่าอยากจะได้อันใหญ่อันเล็กนะครับ เปลี่ยนโครมาคีเป็นสีเขียว โอเค น่าครับเราก็จะได้เดินแล้ว เสียอย่างเดียวไม่มีเงา รู้สึกแปลกๆเงาไม่มี เดี๋ยวเราจะลองทำเงาเองนะ อันนี้เพิ่งลองทำนะไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่า ส่งไปข้างหลังสุด ปรับแต่งสี แต่งให้มืดเลย มืดสนิทเลย อ๋อกดผิดกดผิด อันไหนแกมมาตรงดำสนิท แล้วก็ จางๆหน่อย โอเคก็ยังดูดีกว่าไม่มีเงาแหละ ตอนที่มือมาอย่างนี้ ช่วงนี้เงาเป็นแปลกๆอย่างนี้ก็ได้เอาเงาอย่างนี้ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะได้คนตัวขาดแบบนี้นะครับเทเคะเทเคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม